มันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็ไอตา ผ้ามัวเป็นเวียนหน้าด้วย
มีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
ใจสั่นนอนไม่หลับก็มีความดันไขมัน
ที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมด
หายหมดเลย
ความดันก็ลงไขมันก็ลง
จะมีอาการหัวใจเวียนหัวล้าวไปทั้งหัวเลยเป็นมาหลายปีแล้ว
เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
เวียนเหมือนกับคนเมาจะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุนรถก็จะหมุนกินเช้าสองเม็ดเย็นสองเดี๋ยวนี้ก็ไม่วินเวียนละ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนคือทำอะไรไม่ได้เลยดีขึ้นค่ะไม่เป็นละค่ะแต่ก็ยังทานอยู่
อ่าเวียนหัววูบบ่อยไม่เป็นแล้วนะคะใครที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยปวดศีรษะไมเกรนมึนงงเดินโคลงเคงมีโรคประจำตัวไขมันในเลือดสูงเบาหวานความดันเลือดสูงต้องฟังคลิปนี้เลยค่ะเพราะวันนี้นะคะพัดมีอาหารเสริมดีๆนะคะที่เข้ามาช่วยอาการเหล่านี้ให้หมดไปนะคะ เค โอ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดล้างไขมันในหลอดเลือดควบคุมความดันควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผนังหลอดเลือดนะคะลดอาการตีบแตกตันของหลอดเลือดได้นะคะ เค โอ นะคะมีส่วนประกอบทั้งหมดเก้าชนิดนะคะเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เค โอ นะคะหนึ่งกล่องจะมีสามสิบแคปซูลนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะของเราจะจำหน่ายมาแล้วกว่าสิบปีนะคะการันตีการเห็นผลจากลูกค้าที่ทานทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวพัดนะคะจะพาทุกท่านไปรับชมความประทับใจจากลูกค้าที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวจริงเสียงจริงจากทั่วประเทศกันเลยนะคะเดี๋ยวไปรับฟังกันเลยค่ะ
มันตึง บ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม มันจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะ
ค่ะทรมานมาก
มันทรมานมาก โอ้ทรมานคิดว่ายังไงก็คงคงจะหายากเพราะว่าไปรักไปหาหมอสองหมอสามหมอมันก็ไม่ดีขึ้นที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบลอแล้วก็ตาผ้ามัวแล้วก็เป็นเวียนหน้าด้วยทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็เห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นก็เลยเออมันตรงกับ ที่หลวงพ่อเป็น
อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัวไมเกรนใช่ไหมคะ
ใช่
อืมก็เลยตัดสินใจลองทาน
ปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงมันอะไรนักหนาทำไมมันดีเป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่จะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไปมีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะทานตัวนี้แล้วก็คงจะหาย หลวงพ่อไม่ได้รับตังค์จากใคร หลวงพ่อเห็นว่ามันดีก็ว่าดี
ค่ะ
จะมาจ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่ใช่เป็นพระที่ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออยู่นี้เนี่ยเป็นพระปฏิบัติไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้จับเงินเป็นพระที่ปฏิบัติ จริงๆปฏิบัติเคร่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้น
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนหลวงพ่อให้เท่าไหร่คะ
โอ้ให้มากเกินสิบเลย
โอ้โหสุดยอดมากเลย
วิงเวียนศีรษะ
จ้ะ
แล้วก็ใจสั่นนอนไม่หลับ
คุณป้ามีโรคประจำตัวไหมคะ
ก็มีความดัน
ความดัน
กับไขมัน
แล้วทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ
เม็ดที่สามหรือที่สี่เนี่ย
ค่ะ
ก็ปกติ
ปกติอาการคือที่เวียนหัวบ้านหมุน
หายหมด
หายหมดเลย
ความดันก็ลง
ความดันก็ลง
ไขมันก็ลงค่ะ
คืออันนี้คุณป้าไปตรวจ
ค่ะเกล็ดเลือดก็ดี
เกล็ดเลือดดีขึ้นเห็นคุณป้าบอกว่าได้ให้คุณลุงทานด้วยใช่ไหมคะ
ทานด้วยกันค่ะ
ทานด้วยกันแล้วคุณลุงเป็นยังไงอะคะอาการ
วิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนศีรษะ
และชา
แล้วก็มีเหน็บชา
อ่าเหน็บชาเป็นเหน็บชาด้วย
มีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหมคะความดัน
คือความดัน กับไขมันในเส้นเลือดนะ
เหมือนคุณป้าเลย
ก็ตอนเนี้ยหนึ่งกล่องละ
กล่องหนึ่ง
อ๋อ
แผลก็หาย
ก็ได้ผล
แผลที่ไหนคะ
เป็นแบบ จุดๆดำๆอะไรเงี้ย
เลือดเลือดอ๋อเกล็ดคือเลือดไม่ดีพอทาน เค โอ ไปอาการที่เวียนหัวบ้านหมุนนะคะแล้วก็
ตะคริวกินก็ไม่
ตะคริวกินก็ไม่มีแล้ว
ตอนนี้ก็แนะนำให้พี่สาวกับน้องสาวทานอยู่ค่ะอันนั้นก็เป็นโรคเป็นโรคแบบหัวใจ
โรคหัวใจด้วย
ให้เขาลองทานตอนนี้พอก็เห็นเขาทานแล้วหน้าเขายังรู้สึกว่ามีสีเลือด
มีสิบคะแนนคุณป้าให้กี่คะแนนดีคะ
ให้สิบเลยค่ะ
ให้สิบเต็มสิบเลยนะคะ ถ้าคุณป้าไม่ได้ทาน เค โอ ค่ะตอนนี้คุณป้าจะเป็นยังไงคะ
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้ว่าอาการ
เพราะว่าปกติคุณป้าก็ทำงานเนาะตัดผมด้วยทำกับข้าว
แต่ตอนนี้ไม่มีไม่ไม่เป็นปัญหาเลยตอนนี้ทำงานได้ปกติ แต่ของเขาดีจริงๆค่ะเยี่ยมไม่ได้มาช่วยโฆษณานะแต่ว่าทานได้ตัวเองประสบการณ์กับตัวเอง
ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวล้าวไปทั้งหัวเลยแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาหลายปีแล้วเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืม
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ
การ
ทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะอ้วกด้วยวูบด้วย search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกันทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินกินแผงแรกก็ดีขึ้นก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะ
เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน
ทำงานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะเรียกได้ว่าแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะ
ลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็ปวดหัวก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
จะมีวินเวียนเหมือนกับคนเมา
อืม
ก็พลานอนมันก็ จะเหมือนกับบ้านมันก็จะหมุนรถก็จะหมุนอะไรเงี้ย
ค่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากัน เวลาละเม็ดเช้าเย็น
จ้ะเช้าหนึ่งเม็ด
เช้าเม็ดเย็นเม็ดครับผม
เช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดหลังอาหารใช่ไหมพ่อ
ใช่ครับมันไม่มีวินเวียนขึ้นมามันก็รู้สึกว่ามันจะปรับขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่วินเวียนละ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้สุดยอดมากๆเลยนะคะ ค่ะก็คืออาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็ไม่เป็นแล้ว
ไม่ไม่เป็นหรอก
ถ้าให้คุณพ่อให้คะแนน เค โอ เนี่ยมีสิบคะแนนคุณพ่อให้กี่คะแนนดีคะ
โอ้ให้เต็มเลยครับ
เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนคือทำอะไรไม่ได้เลย
อืมทำอะไรไม่ได้เลย
นอนอย่างเดียว
อ๋อ
นอนก็นอนนอนจะไม่ได้คือต้องต้องพิงข้างหลังค่ะ นอนจะนอนลงไปก็บ้านหมุน เดินก็ไม่ได้
บ้านหมุนเลย
คือหัวนี่จะสะเทือนไปหมดเลย
แล้วอาการบ้านหมุนเนี่ยพี่อ้อยเป็นมานานหรือยังคะ
อ๋อเพิ่งเป็นค่ะ
เพิ่งเป็น
ใช่
เอ่อหลังจากทาน เค โอ ไปกี่วันคะที่อาการเริ่มดีขึ้น
เกือบอาทิตย์อะค่ะ
วันละสองเม็ด
ทีนี้ อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ
ก็เลยสั่งมาทานเพิ่มค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้คือทานไปกี่กล่องคะที่บอกว่าหายเลย
สองกล่องค่ะ
สองกล่องเราทานไปแค่สองกล่องเองนะคะ อาการที่เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยก็หายไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าจะเริ่มดีตั้งแต่หนึ่งกล่องแรก แล้วพี่อ้อยคิดว่าอาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยที่พี่อ้อยเป็นอ่ะ มันเกิดจากอะไรอะคะ
น่าจะมาจากการรับประทานอาหารนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าก็จะมีของทอดมั่งของผัดมั่ง
ค่ะอืมคือกินเป็นประจำ
ใช่
กินของทอดของผัด
ใช่
ของมันเนี่ยกินเป็นประจำ
ของ ของมันเยอะ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้างคะพี่อ้อยหลังจากที่ทานมายังไม่ถึงหนึ่งเดือนดีเนาะอาการเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ก็ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้น
ใช่
คืออาการยังเป็นอยู่ไหมคะ
ไม่เป็นละค่ะ แต่ก็ยังทานอยู่
อ่าเวียนหัววูบบ่อยไม่เป็นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังทานอยู่ประจำเนาะใครที่ทานอาหารที่เป็นของทอดของผัดนะคะ
ค่ะ
ใช้น้ำมันเยอะของมันเนาะเป็นประจำนะคะ ก็ต้องคอยดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะมีอาการคล้ายๆพี่อ้อยเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้พี่อ้อยทาน เค โอ ให้ดูเลยนะคะ ว่าพี่อ้อยนะทานจริง อันนี้ก็เป็นกล่องที่พี่อ้อยทานประจำอยู่เนาะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ทานแล้วเห็นผลชัดเจนเลย อันนี้ก็ทานครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะ ปกติพี่อ้อยก็คือทานเช้าเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครั้งละหนึ่งเม็ดทานไปแล้วเป็นไงบ้างคะ คือทานง่ายไหมพี่อ้อย
ทานง่ายค่ะ
ทานง่ายเนอะ
ไม่ยากนะคะ
พี่อ้อยมั่นใจไหมคะว่าที่หายอ่ะที่อาการบ้านหมุนเวียนหัววูบบ่อยของพี่อ้อยอ่ะหายเพราะผลิตภัณฑ์ เค โอ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจเลยนะคะ แล้วถ้ามีคะแนนอยู่สิบคะแนนเนี่ยพี่อ้อยให้ เค โอ กี่คะแนนดีคะ
สิบคะแนนเลยค่ะ
ให้เต็มสิบไปเลยนะคะ ค่ะก็เป็นไงบ้างคะนี่เป็นเสียงผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเหมือนพี่อ้อยเลยนะคะ เวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อย และมีพฤติกรรมที่ทานอาหารเป็นของมันของทอดเป็นประจำนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะผลิตภัณฑ์ เค โอ นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะ โทรมาติดต่อสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก่อนปรับราคารีบโทรมากันเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะพัดก็รอรับสินค้า เค โอ อยู่ที่บริษัทนะคะ จะไปจัดส่งให้คุณลูกค้าต่อที่เคอรี่เลย ออเดอร์เยอะมากๆเลยนะคะ ใครนะคะที่มีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยนะคะ ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน ความดันสูงนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเลือดนะคะ โทรมาปรึกษากับพัดได้ก่อนเลยนะคะ รับประกันได้ว่าสั่งซื้อสินค้ากับพัดได้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งตรงจากบริษัทโดยตรงเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ มั่นใจในผลิตภัณฑ์ เค โอ กันแล้วใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะใครที่มีอาการเวียนหัว บ้านหมุน วูบบ่อย เดินโคลงเคง มึนงงนะคะ และปวดศีรษะเป็นประจำเนี่ย อย่าปล่อยไว้ให้สายเกินแก้นะคะ รีบโทรมาปรึกษากันก่อนได้นะคะ โทรมาปรึกษาหรือสั่งซื้อที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ จัดส่งฟรี มีบริการเก็บเงินปลายทาง รับประกันได้ว่าสั่งซื้อสินค้ากับพัดนะคะ ได้รับของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โทรมาตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก่อนปรับราคา ห้าสิบ สายแรก รีบโทรมากันเลยนะคะ สำหรับวันนี้พัดขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้พัดขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ